ครับพี่น้องชาวสวนทุเรียนครับ สำหรับท่านที่ปลูกทุเรียนใหม่ๆนะครับแล้ว
ทำดิน ไอ้ปุ๋ยนะ
เจอปัญหาไม่ค่อยรัดยอดนะครับทุเรียนปลูกใหม่ไม่ค่อยรัดยอดนะครับ
นี่รอบรอบที่สามรอบที่สาม
ก็นี่เป็นตัวอย่างนะครับของต้นที่ก่อนหน้านั้นก็เจอปัญหาเหมือนกันนะครับ แต่พอมาได้ใช้ผลิตภัณฑ์กลุ่มออร์แกนิกนะครับของ My Power Set เนี่ย มันเป็นยังไงบ้างครับก่อนหน้านั้น
ก็น้ำใบมันราดมาใบมันไม่โตอ่ะ
ที่ไม่ได้ใช้ ใบไม่โต
แล้วแล้วมันไม่ไหล
ใบไม่ไหล
มันไม่คือราดไม่ไหลเออยอดไม่ยาว
ยอดไม่ยาว อืม
ราดมาสองสามใบก็หยุด
นิ่งชะงักใช่ไหมฮะ
นี่มันมันครับนี่มันไหลตามมาเรื่อย
อ๋อ
ราดราดเรื่อยมาเรื่อย
ดูนะครับไหลยาวเป็นศอกเลยทีเดียวเวลารัดมาแต่ละยอดนะฮะ
แล้วนี่มันเตรียมแทงอ่อนนี่เนี่ยเนี่ยเนี่ย
อ่ะ
เนี่ยใบเตรียมเตรียมเตรียมยืดตรงนั้นเนี่ยเนี่ยใบเนี่ยแทงใหม่เนี่ย
อืม
มันไว
พูดง่ายๆว่าท่านจะ ทุเรียนท่านนะครับถ้าเกิดได้ใช้ผลิตภัณฑ์อาหารพืชตัวนี้นะครับทุเรียนของท่านจะโตเร็วมากนะครับเพราะว่าเขาจะรัดยอด ได้เร็วมากๆเลยทีเดียวนะเกิดทรงพุ่ม ได้ได้เร็วนะครับทุเรียนจะโตเร็วนะครับ